สนับสนุนรายการโดย ซินแสนะโมฮวงจุ้ยเสริมรวย รับจัดฮวงจุ้ยทั่วไทย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด โรงงาน สำนักงาน หรือบริษัท เน้นปรับเปลี่ยนให้เกิดพลัง ไม่ทุบ ไม่รื้อ งานจัดแล้วเห็นผลทันที ด้วยเคสการันตีเห็นผลจริง ทำนายดวงชะตา ตั้งศาล ออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ย ส่งเสริมการเงินทรงพลัง ประกอบพิธีกรรมลงเสาเอกเสาโท สนใจติดต่อจองคิวได้ที่เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า เก้า ห้า สอง หก หก ติ๊กต็อก นะโมฟอร์จูน เฟซบุ๊ก ซินแสนะโมฮวงจุ้ยเสริมรวย
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> มาเข้าเรื่องกันครับพี่ปอนฮะ ชื่อเรื่องมาตั้งชื่อเรื่องมานี่น่าสนใจ เดาไม่ออกเลยว่าจะไปในทิศทางไหนฮะ
อ่า
ชื่อเรื่องว่าแสงฟ้าเรื่องนี้เป็นยังไงพี่ปอนเชิญเลยครับพี่
ค่ะ คือจริงๆเรื่องเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของแม่พี่ ที่แม่พี่เคยเล่าให้พี่ฟัง นะคะ เป็นตอนสมัยแม่เป็นวัยรุ่นละ ตอนเนี้ยแม่อายุแปดสิบห้าแล้วค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็เลย พี่ก็พอคุณเนตรโทรมาก็เลยนึกออกว่าเออเรื่องนี้ยังไม่ได้เล่า
ครับ
แล้วก็น่าสนใจสำสำหรับพี่เองตอนฟังแม่เล่านี้เราก็ตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ตอนนั้นแม่พี่เป็นวัยรุ่นเนี่ยสักประมาณสิบหกสิบเจ็ดค่ะ แล้วก็ แม่นี่ไปเรียนที่กรุงเทพนะคะ ตอนนั้นอ่า ด้วยความที่ว่าบ้านอยู่เชียงรายใช่ไหมคะ
ครับ
พอไปเรียนกรุงเทพเนี่ยปิดเทอมแม่ก็จะไม่ได้กลับบ้านเหมือนเพื่อน ก็คือต้องอยู่หอคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยกเว้นว่าปิดปิดเทอมใหญ่นานๆแม่ถึงจะได้กลับบ้านอะไรแบบเนี้ย ทีนี้มันก็มีมีช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอม แล้วหอตึกทั้งตึกอะค่ะ เหลือแม่อยู่คนเดียวคุณเนตร
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็คือนอนที่หอพักอยู่ แม่บอกวันนั้นมันเป็นวันที่มีพายุ ค่ะ พายุ ฝนฟ้าคะนองแล้วแม่ก็อยู่คนเดียวพอดีแม่พี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยกลัวอะไรอะนะคะแล้วก็
อืม
ซนตอนเป็นเด็กๆอะค่ะ
ครับ
ก็ไม่กลัวทีนี้เขาก็บอกว่า มีพายุโผงผางแบบดังคลืนเขาก็เข้านอน แต่ขณะที่เขามีความรู้สึกว่าเขาเขากำลังจะหลับเนี่ย มันก็จะมี เขาบอกว่าเขาเห็นหน้าต่าง หน้าต่าง นึกภาพว่าเป็นตึกโบราณ ๆ น่ะค่ะ แล้วก็หน้าต่างที่เป็นไม้เป็นล็อก
อืม
ๆ ๆ อะค่ะ คุณเนตรนึกภาพออกใช่ไหมคะ
นึกออกครับ
แล้วก็จะมีกระจกเป็นบานเล็ก ๆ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  อะไรแบบเนี้ย ก็เปิดผางออกไป เสร็จแล้วทีนี้แม่บอกว่ามีมือใหญ่
อืม
ๆ มีมือใหญ่ ๆ กวักอยู่ที่หน้าต่าง
ครับ
เสร็จแล้วก็ แสงฟ้า แสงฟ้ามานี่สิ
อืม
แสงฟ้า
อืม
แม่ก็บอกว่าในตอนนั้นน่ะ เขาก็เหมือนแบบ เหมือนหลับ ๆ ตื่น ๆ น่ะค่ะ แล้วก็เดินไปที่มือนั้น มือนั้นน่ะใหญ่มากพอที่จะให้แม่ขึ้นไปนั่งได้ แม่บอกว่า
อ้อ
เป็นมือผู้ชายแน่ ๆ เพราะว่าเห็นขนน่ะค่ะ
ครับ
ขนที่มือแบบเต็มไปหมด
เออ ๆ
แล้วก็ได้ยินแต่เสียง และในขณะนั้นแม่บอกว่าพอแม่ขึ้นไปนั่งบนมือนั้นเนี่ย ก็เห็นตัวเองแบบว่าลอยไปเนี่ย คือเห็นต้นไม้ที่หักที่โดนลม เห็นพายุฝน คือเห็นสภาพข้างนอกหมดเลย
ครับ
แล้วมือนั้นน่ะก็พาแม่ไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ถาม ตรงเนี้ยจำได้ไหม แม่ก็ตอบว่าจำไม่ได้
อืม
เขาก็พาต่อไปอีก ตรงนี้จำได้ไหม จำได้ไหม แสงฟ้าจำได้ไหม แม่ก็บอกว่าจำไม่ได้ มือนั้นน่ะก็พาแม่ลอยไปเรื่อยๆคุณเนตร จนกระทั่งถามไปตรงไหนแม่ แม่ก็บอกคำเดียวว่าจำไม่ได้คือจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าถ้าจำไม่ได้ งั้นดูนะ หลังจากนั้นแม่ก็บอกว่ามันเป็นภาพอะค่ะ คือเห็นภาพตัวเองคุณเนตร
อา
เห็นภาพของตัวเองเนี่ย คือหน้าเป็นแม่เลยแม่บอก แต่ว่าแต่งตัวเป็นแบบผ้าซิ่นที่ไม่ได้กลอมเท้าเหมือน เหมือน เหมือนคนไทยอะค่ะคุณเนตร
เออ ๆ ๆ
เหมือน เหมือนแบบเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราอะ คือนุ่งซิ่นที่มันจะเขิน เขินขึ้นมากลางน่องใช่ไหมคะ แบบนั้น
อืม
แล้วก็เสื้อแขนกระบอก แล้วก็มีผ้าสบายเล็กๆพาดไหล่ เกล้าผมแบบเบี่ยงด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วก็เขาก็พาแม่เดิน ใครก็ไม่รู้แหละ แม่ก็บอกว่าแม่เดินเข้าไป คือเป็นบ้านที่เป็นเรือนไม้หลังใหญ่มากคุณเนตร แล้วก็
ครับ
แม่บอกว่าแผ่นกระดานเนี่ยแบบใหญ่มากๆอะค่ะ แม่เดินเข้าไป
อา
พอเข้าไปเสร็จแล้ว ข้างฝาเนี่ยเต็มไปด้วยอาวุธ แล้วก็มีโล่ มีหอก มีดาบเต็มไปหมดเลยค่ะ น่าจะเป็นบ้านนักรบอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็มีเสียงถามแม่อีกบอก จำได้หรือยัง แม่ก็บอกว่าไม่ได้ จำไม่ได้ พอแม่บอกว่าจำไม่ได้เสร็จนะคะ ก็จะมีแบบว่า เหมือนแบบเสียงถอนใจอะคุณเนตร เหมือนแบบทอดถอนใจอะว่าแบบถามอะไรคือจำไม่ได้สักอย่าง
อืม
เขา เขาก็เลยบอก บอกแม่ว่าถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะว่าจำได้ไหม
อา เออ
หลังจากนั้นแม่ก็เห็นภาพตัวเองอะค่ะ ไปอีกช็อตหนึ่ง ก็คือแม่แล้วก็มีผู้ชายที่แต่งตัวแบบคนโบราณ แต่งตัวเหมือนนักรบอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนคุยกันอยู่ แม่ก็ร้องไห้ แม่บอกตอนนั้นในตอนนั้นแม่รู้สึกแบบเสียใจ แม่ก็คุยกับเขาบอกว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ย แม่ทำไมถึงไม่แต่งงานกับแม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ในฝันขนาดนั้นแม่แม่ก็ร้องไห้
อืม
แล้วเขาก็แบบว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่งไม่ได้ แต่งไม่ได้ ผู้ชายคนนี้ก็ตอบแม่แบบนี้ แม่บอกว่าแม่เสียใจมากก็ร้องไห้คือทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นน่ะ สักครู่หนึ่งก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งค่ะ เดินออกมาจากจากทางนั้นเหมือนกัน
อืม
แม่บอกในฝันตอนนั้นน่ะ แม่รู้สึกแบบ แม่เกลียดมากอะ มาแล้วอะไรเงี้ย แม่ก็ถามครั้งสุดท้ายบอกว่า จะแต่งได้ไหม
อืม
จะแต่งกับแม่ไหม
ครับ
ผู้ชายคนนั้นก็ทำหน้าเศร้าแล้วบอกว่าแต่งไม่ได้ แม่บอกทีนี้แม่ก็เห็นตัวเองอะค่ะว่าตรงที่ไปไปยืนคุยกันมันเป็นเหมือนเหมือนบนหน้าผาสูงๆแล้วมีน้ำตกอะคุณเนตร
อืม ๆ ครับ
อืมแม่บอกแม่วิ่งอย่างเร็วเลย วิ่งแบบวิ่งจีลงมาแล้วก็แบบก็มีเสียงตะโกนตามหลังอะแสงฟ้าอยาแสงฟ้าอยา
อืม
แม่ก็วิ่งแบบตืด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 มาแล้วก็กระโดดลงไปเลย
ครับ
กระโดดลงไปที่หน้าผา หลังจากนั้นภาพตรงนั้นก็หายไป แม่ก็เห็นตัวเองอยู่กับเมือนใหญ่อันนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงถามอีกว่าจำได้หรือยัง
อ้อ ครับ
แม่ก็บอกว่าจำไม่ได้ จำไม่ได้อะไรเงี้ย ยังไงก็ยังจำไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเห็นเป็นหน้าตัวเองก็เหมือนแค่ตัวเองดูหนังอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
ไม่ไม่ได้มีความรู้สึกร่วมอะไรเลยกับภาพที่เห็นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันก็มีเสียงทอดถอนใจเหมือนแบบเศร้าๆอ่ะคุณเนตรแล้วก็บอกว่า
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็กลับเถอะแสงฟ้าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็กลับเถอะ แม่ก็บอกทีนี้มือใหญ่ๆนั่นนะคะ ก็พาแม่ล่องลอยกลับมา แล้วก็แม่ก็บอกแม่เข้าทางเดิม คือหน้าต่างที่เปิดไว้แล้วก็เห็นกิ่งไม้ยังหักอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็พาแม่มามาส่งที่หอเหมือนเดิม หลังจากนั้นแม่ก็ตกใจตื่น ทีนี้แม่ว่าตอนตกใจตื่นอะรู้สึกแบบ แบบโหมันแบบมันเหมือนจริงมากเลยนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนฝันเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
ทีนี้แม่เขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเป็นเพราะฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้น แม่กลับมาเชียงรายคุณเนตร
ครับ
กลับมาที่เชียงรายเสร็จ แม่เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า ไหนคือเขายังข้องใจอยู่อะว่าที่เขาเขาได้รับรู้มามันจริงไหมว่าชาติไหนไม่รู้อะเขาฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกระโดดลงน้ำเขาก็เลยกลับมาถามยาย
ครับ
บอกว่า เออแม่เนี่ย ก่อนที่จะจะท้อง จะท้องเนี่ย แม่เคยฝันอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยายเขาก็ค่อยๆคิด เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนจะฝันเขาก็พูดอย่างนี้ค่ะคุณเนตรแล้วเขาก็เออใช่ใช่นะว่าตอนก่อนที่จะท้องแม่เนี่ยค่ะ
อืม
ยายเคยฝันว่า มีคน จับปลาขาว ตัวอ้วนสวยงามเลย เกล็ดเป็นสีเงิน
ครับ
แล้วก็เอามาให้ยาย
อา
แล้วหลังจากนั้นยายก็ท้องแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้แม่ก็เลยบอกเฮ้ยมันจะประจวบเหมาะกันขนาดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็เลยแม่เขาก็เลยแบบตอนนั้นเขาก็ยังเก็บงำเรื่องนี้ไว้ก็ยังแบบเออก็คิดไปแค่คนเดียวว่าเออมันก็คงอาจจะบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ ปรากฏว่าพอแม่แต่งงานอะไรประสบปัญหาในชีวิตมากมายคุณเนตรแล้วมันก็มีหลายครั้งที่แบบว่าปางตายเนาะ
อืม
เกือบจะฆ่าตัวตายหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะถึงขั้นว่าแม่เขาเคยฝันว่าแบบตัวเองเดินลงทะเล
โอ้โฮ อา ครับ
แล้วก็มีคนมาขยุ้มหัวขึ้นอ่ะคุณเนตรอ่าแบบนั้น
อือฮึ
ก็มีอยู่มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่มีโอกาส ไปหาพระค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้แม่เขาก็เลยนึกเรื่องนี้ออกขึ้นมา ก็เลยคุยให้พระฟังอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยแม่เขาเคยฝันตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น แบบนี้จริงๆแล้วมันคือแม่คิดไปเองไหม หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระท่านก็เลยบอกแม่บอกว่า จริงๆแล้วอะนะ มันเป็นสองอย่าง
อืม
คือผู้ชายคนนั้นน่ะที่เขารักแม่มากๆอะ เขายังเฝ้าแม่อยู่เลยเขายังไม่ได้เกิด
อืม
และ เขาน่าจะรู้เหตุการณ์ว่า วันหนึ่ง มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยเดิม
ครับ
สิ่งที่เขาอยากจะเตือนแม่ก็คือ อย่าทำแบบนั้นอีก ไม่ว่าแม่จะเจอเหตุการณ์อะไรในชีวิตก็อย่าทำแบบนั้นอีก
อืม
ค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ จริงๆมันเป็นเรื่องไม่ไม่ยาวนะคะคุณเนตรแต่ว่าแต่ว่าตอนที่พี่ฟังแล้วพี่ก็แบบคือจินตนาการดีอะ
เออ ๆ ๆ เออ
มือใหญ่ๆแล้วแบบขนยุบยับไปหมดอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะพี่ก็เลยมีความรู้สึกมันอยากจะบอกบอกหลายๆคนที่ได้ฟังอะค่ะว่าบางครั้งอะถ้าเราเชื่อเรื่องกรรมอะไรแบบเนี้ยคุณเนตร
เออ ครับ อืม
ก็จะเห็นว่าแม่พี่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
กระโดดกระโดดลงหน้าผาพอตายแล้วกลายเป็นปลา
ครับ
นึกภาพออกไหมคะเป็นปลาปลาขาวนี่ก็คือปลาตะเพียนนะคะคุณเนตร
อืม
ปลาขาวภาคเหนือก็คือปลาตะเพียนแล้วก็ซึ่งไม่รู้ว่าพระเคยบอกเราบอกว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์เนี่ยไม่รู้กี่ชาติเราจะได้กลับมาเกิดเป็นคน
ครับ อืม
เออเพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าคิดทำอะไรแบบนี้เลย เพราะมันมีช่วงเวลาที่มันหนักหนามากๆแบบที่แม่พี่ในชาตินี้เองก็เจออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ครับ เออ
ด้วยด้วยกรรมกรรมที่เรามีมาแล้วต้องชดใช้มันอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถ้าเราทำซ้ำอีกมันก็จะไปเรื่อยๆอะค่ะแบบเนี้ย
อืมไม่จบไม่สิ้น
แล้วความใช่แล้วความเจ็บปวดความมีปัญหามันก็จะไม่ได้ลดน้อยลงแต่มันจะถาโถมเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าแค่เราผ่านช่วงเวลาที่เราคิดว่าเราจะทำทำร้ายตัวเองอะไปบางทีแค่แวบเดียวอะค่ะแล้วเราผ่านไปอดทนอีกนิดนึงเราก็จะผ่านได้ละแบบนี้ค่ะ
อา อาๆ
ขอให้แบบคิดเยอะๆแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้แป๊บเดียวค่ะแล้วมันผ่านไปแล้วก็มันจะได้ไม่ไม่ต้องเป็นอะไรแบบนี้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าแม่พี่จะเป็นคนที่แบบป่วยป่วยกระเสาะกระแสะเยอะมากคือเข้าโรงพยาบาลเป็นเรื่องปกติ
อืม ครับ
อืมค่ะก็เรื่องสั้นๆค่ะคุณเนตร
อ๋อ ปัจ ปัจจุบันนี้คุณแม่ของพี่ปอน อ่า ยังอยู่กับพี่ปอนถูกไหมครับ?
อยู่ค่ะแล้วก็เป็นเริ่มเป็นอัลไซเมอร์
อ๋อ อ๋อ
ค่ะค่ะ
คือเรื่องลักษณะนี้อะพี่ปอนเนี่ย อ่า เป็นเรื่องที่ส่งมาหาผมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บางครั้งก็เล่าไม่ได้ บางครั้งก็เล่าได้ อย่างผม
ใช
ยกตัวอ่ย่างเรื่องหนึ่ง ซึ่ง อ่า ข ย้อนไปเมื่อประมาณสัก สิบเอ็ด ปีนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยส่งเรื่องมา ตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาโต โตเป็นหนุ่มแล้วนะ เขาส่งเรื่องมาหาผม
อืม
เขาบอกว่า อ่า พี่เนตรเชื่อไหมว่า ตัวเขาเองเนี่ยไปหาตัวเขาเองเจอในอดีตชาติ ซึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันแปลกมาก
อืม
ตัวเขาเองเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ย เขา เขาชื่อทรงพลนะครับ แต่พอ
อืม
พออายุมาก ๆ เข้าเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้ชื่อทรงพล เขาชื่อบุญมา
อืม
นามสกุลนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนเนี้ยทางพ่อแม่เขาบอกว่า "โอ๊ย ไม่ได้ การเปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อน่ะพอได้ แต่เปลี่ยนนามสกุลเนี่ยไม่ได้" อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเรื่องใหญ่
อา เป็นเรื่องใหญ่ แต่เขาก็ยังยืนยันนะ จนวันหนึ่งเขาเข้ามาทำงานในกทม. แล้วเขามาได้รู้จักกับคนที่ทำงานอยู่ในอำเภอ นะ เขาก็เลยบอกว่า
อืม
ลอง search ชื่อนี้ให้ดูหน่อย นะครับ เขาก็ search ชื่อนี้ไป ปรากฏว่าชื่อนี้นามสกุลนี้ขึ้นมาหลายคนเลย
อืม
อาแต่มีอยู่คนหนึ่งซึ่งขึ้นมาแล้วมรณะไปแล้ว
อ๋อ
อาเขาก็เลยบอกว่าอยู่ที่จังหวัดไหน บ้านไหน อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีขึ้นในทะเบียนราษฎร์นะครับ เพราะว่าเขาแจ้งตายอะเนาะ พูดง่าย ๆ ครับ
ค่ะค่ะ
วันหนึ่งเขาได้เดินทางไปที่จังหวัดนี้นะครับ วันหนึ่งไปท่องเที่ยวกัน แล้วก็ได้เดินทางไปจังหวัดนี้
อือฮึ
ก็เลย เขาก็เลยนึกถึงบ้านหลังนี้ เลขที่นี้ อะไรเงี้ย ก็เลยลองตามไปสืบดูนะครับ ไปสืบดูปรากฏว่าคนที่เสียไปแล้วเนี่ย โอ้โฮ เขาเสียไปหลายปีแล้ว สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วครับ
อื
แต่ ณ ตอนนั้นนะครับ
ม
บ้านหลังเนี้ยไม่ค่อยมีสตางค์ จึงไม่ได้ทำศพ ก็เลยเอาศพฝังไว้
อ๋อค่ะ
อา บริเวณอ่า ใกล้ ๆ กับบ้านหลังนั้นแหละ แล้วก็จะมีลูกหลานนี่มันบึ คือรุ่นเหลนแล้วอะนะครับ เขาก็เลยตามหา พอตามหาไปตามหามา คือเขาฝันแบบเนี้ยมาเป็นหลายปีพี่ปอน ฝันเห็นผู้ชายคนนี้ว่าเป็นตัวเขาอยู่ตลอดเวลา
อืม
เออ สุดท้ายแล้วเขาได้ไปเจอจริง
อืม
ๆ มีรูปขาวดำอยู่ใบหนึ่ง ซึ่งมันนานมากแล้ว
อ๋อมันใช่เลยใช่ไหมคะ
เออเขาบอกคนนี้เลย
อืม
แล้วเขายังพูดถูกว่า ตอนที่เขาเสียเนี่ยเขาเป็นอะไรตายด้วย
อืม
จนลูกหลานทุกคนอึ้งไปหมดเลย พูดถูกหมด แต่เขาจำรุ่นเหลนไม่ได้แหละ เพราะตอนนั้นเขาเสียไปแล้ว แต่จำรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้อยู่
อืม
บอกผิดแค่คนเดียวในตระกูลน่ะ บอกผิดแค่คนเดียว เพราะว่าคนนั้นน่ะ ชื่อจริงกับชื่อเล่นน่ะ อ่า คนละเรื่องกัน แต่เขาบอกชื่อเล่นเป็น
อ๋อ
เอ่อถูก แต่ชื่อจริงเขาบอกไม่ถูก แค่นั้นเอง นอกนั้นถูกหมดเลย เนี่ย เรื่องอย่างเงี้ยมัน มันก็มีพี่ปอน ทำให้ผมแบบรู้สึกแบบเฮ้ย
ใช่
เราทำช่องรายการเนี่ย เราได้รับรู้เรื่องอะไรแบบ แบบเนี้ย แปลก ๆ เยอะมาก
ใช่แล้วอย่างอย่างแม่พี่ใช่ไหมคะที่บอกว่าสมัยนั้นชื่อแสงฟ้าใช่ไหมคะชาติเนี้ยเขาก็ชื่อเขาก็ขึ้นต้นด้วยสอเสือเหมือนกันนะคุณเนตร
อืม อ้อ
ค่ะ
อ้อ
เออนั่นน่ะก็เป็นเรื่องแปลกแล้วสำคัญคือแม่พี่อ่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ทานปลาน้ำจืดคุณเนตรคือเขาบอกว่าเขาเหม็นคาวเขากินไม่ได้
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย
ครับ
มันก็จะมีอะไรที่ที่แบบแปลกๆอะนะคะอืม
เออ แล้วคนที่ส่งเรื่องมาขอต่ออีกนิดหนึ่ง เขาบอกว่าตอนที่เขา
ค่ะ
เขาเสียนะ
ค่ะ
เขา เขาบอกเขาอยู่นั่นน่ะ จนวนเวียนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้นานเท่าไร จนวันหนึ่งมันเหมือนมันหมดวาระ
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็ได้ไป
อ๋อ
ไปเกิดแต่จิตสุดท้ายหมายรู้ของเขาเนี่ย คือแบบเป็นห่วงบ้านหลังนี้จังเลย
อ๋อ ถึงได้จิตติดใจอยู่
เออ ครับ เนี่ยแบบนี้ก็มีอะ แล้วเขาก็ เขาก็ส่งรูปนี้มาว่าแบบเนี่ยผมได้เจอตัวผมแล้ว
โอ้โฮ
แต่รู้ก็แค่รู้ไม่ได้เกิดประโยชน์ ก็ต้องอยู่กับปัจจุบันแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ามันบังเอิญที่ได้ไปรู้จริง
ใช่
ๆ กับคนนี้จริงๆ
ใช
เออ
่
โอ้โฮ ครับ
อย่างอันเนี้ยค่ะ พี่ก็ยังนึกเลยแบบ อืม เพราะว่า ต้องบอกว่าแม่มีอุปสรรคในชีวิตที่มันหนักหนาเยอะมากคุณเนตร
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือ
ครับ ๆ
คือเหมือนเขารู้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาบอกล่วงหน้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย พระว่า ท่านว่าอย่างงั้นนะคะ
อา
บอกว่าเขามาบอกให้รู้ว่าอย่าทำอีก อย่าทำแบบนั้นอีก <chuckles>
บุญเท่านั้นพี่ปอนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
บุญเท่านั้นมันจะแก้ไขอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยแหละ เออเราอาจจะล้างบาปไม่ได้หรอกที่เราทำมา
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันจะผ่อน
ใช่ใช่
ให้มันเบาลงได้เนาะ
ใช่
เออ
ค่ะ
โอ้ เอาวันนี้เอาเรื่องของคุณแม่มาเล่าให้สู่กันฟัง
อืม
ไอ้เรื่องนี้แปลกมากนะพี่ เพราะว่าสิ่งอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
คน ต้องเรียกว่าคนโบร่ำโบราณเนี่ย ก็จะมีอะไรแบบนี้นะ ที่มาเล่าสู่กันฟัง
ใช่ ใช่ ใช่
เหมือนระลึกได้อะไรบางอย่าง
ใช่
แล้วแบบเหมือนแบบ เอ๊ะ จะเล่าดีไม่เล่าดี แต่บางครั้งก็เหมือนระบายให้ลูกหลานฟังว่า
อืม
เราเคยเป็นอันนี้มาก่อนนะ เคยเป็นนี้มาก่อนนะ เออ
ใช่ ใช่ค่ะเขาก็จะเล่าทำนองเนี้ยค่ะว่าเชื่อไหมว่ามันน่าจะเข้ากันนะ
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ๆ
ว่ากระโดดลงมาตายในน้ำ แล้วก็เป็นปลา
อืม
อะไร
อืม
อือฮึ
อื้อฮือ เอาล่ะครับ เนี่ยฟังทางด้านความบันเทิงนะ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันเกิดขึ้นกับครอบครัวพี่ปอนจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า นะครับ ประมาณนี้นะพี่ปอนนะ